สวัสดีค่ะ Chill Story นะคะ วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงในเรื่องของการใช้โปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ซึ่งจะพูดถึงการบวกเลขแล้วก็การsumตัวเลขนะคะ ค่ะสำหรับการบวกเลขในโปรแกรม Microsoft Excel ขั้นตอนแรกนะคะ เราเปิดโปรแกรมออกมาก่อน นี่เป็น ตัวอย่างคะแนนสอบปลายภาคของนักศึกษาของครูนิ่มเองนะคะ ในการsumตัวเลข 3 ตัวนี้นะคะ ก็คือช่อง C6 ช่อง D6 แล้วก็ เซลล์ของ E6 นะคะ เราจะมาอยู่ในช่อง F6 นะคะ เรามาดูว่าในการบวกตัวเลขนั้นทำอย่างไร ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใช้ คลิก เมาส์หรือว่าตัวเคอร์เซอร์นะ คลิกตรงช่องที่เราจะบวกตัวเลขนะคะ แล้วกดเครื่องหมาย บวกหรือเครื่องหมายเท่ากับก็ได้นะคะ คุณนิ่มใช้เครื่องหมายเท่ากับเนาะ แล้วก็มาคลิกตัวเลขที่เราต้องการจะรวม คุณนิ่มก็คลิกที่ 25 แล้วกดเครื่องหมายบวกอีกทีหนึ่ง คลิก 21 เครื่องหมายบวกทีหนึ่ง แล้วก็คลิกที่ 26 นะคะ หรือ E6 นั่นเอง นะ เสร็จแล้วก็ทำการ Enter เราก็จะได้ตัวเลขที่รวมกันออกมานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการความรวดเร็วเนี่ย เราก็ใช้วิธี copy สูตรลงมาข้างล่าง โดยใช้เคอร์เซอร์มาวางตรงมุมข้างล่างนะคะ มุมข้างล่างให้เป็นเครื่องหมาย กากบาท เครื่องหมายกากบาทตัวนี้นะคะ แล้วก็ คลิก แช่เมาส์ แล้วก็ ลากลงมาอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ตัวเลขรวมกันออกมาของทุก นี่ค่ะ สูตร ได้ตามสูตรนะคะ ช่องนี้ก็จะเป็น D7 C7 D7 E7 ช่องนี้ก็จะเป็น C8 D8 E8 ช่องนี้ก็จะเป็น เห็นไหมคะ C9 D9 E9 ค่ะ ในเมื่อเราได้ตัวเลขแล้ว เรามารวมตรงนี้ ค่ะ ว่ารวมคะแนนทั้งหมดได้เท่าไหร่ วิธีง่ายๆก็ ใช้วิธีsumตัวเลขก็ได้ค่ะ โดยการ กดเครื่องหมายบวกนะคะ บวกแล้วก็ นี่ค่ะ รวมแบบนี้ก็ได้ ค่ะ บวกลงมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ผลรวม หรืออีกวิธีหนึ่งเราก็ใช้วิธีการsumก็ได้ค่ะ ค่ะ กดลากลงมานะคะ แล้วก็กดsumก็จะได้ผลรวมเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ครูนิ่มก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ